เงินมีความสุขจะตามถึงบ้านหรือเปล่าครับนะ พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับไม่มีการตามถึงบ้านนะครับนะ โอ้ถ้าไม่งั้นนี่ก็ตามกันทั่วประเทศแล้วนะครับคนทั้งประเทศเนี่ยโอ้โห โดนกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับ ถ้ามิจฉาชีพพวกนี้ตามนะมันก็ต้องตามกันหมดแล้วนะครับดูอย่างผมนี่สามสี่ปีแล้วไม่เห็นตามเลยผมอะหน้าตามด้วยซ้ำทำไมผมถึงไม่โดน เอาจริงๆนะครับคือไอ้พวกเนี้ยมันไม่เสี่ยงโดนจับหรอก มันก็ทวงเงินอยู่กับบ้านอยู่กับบริษัทนั่นแหละ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่นแหละ ไม่มีใครเสี่ยงโดนจับหรอกครับ มันไม่คุ้มใครจะมาลงพื้นที่มันไม่มีไร้สาระครับ บิดได้บิดไปเลย ไอ้พวกนี้ถ้าบิดกันหมดทั้งประเทศอะก็ไม่มีงานทำอะไรหรอกไม่ได้มาทำชั่วแบบนี้หรอกก็คงไปทำงานที่มันสุจริตอะนะ ไม่ต้องกลัวหรอกโอ้ไม่มีตามหรอกไร้สาระครับ ไปกู้เงินในโลกโซเชียลอะไปโหลดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะ เนี่ยไปโหลดมาเนี่ยแล้วก็ไปคุยกันทางไลน์เห็นไหมมันใช่โอนเงินก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลดล็อกรหัสโอ้โหขอให้โอนเข้าบัญชีนู่นนี่นั่นขอค่าอะไรอะ ค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นนะโอนเงินก่อนมันก็โดนหมดแหละไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับโอ้ยมีที่ไหนอะสินเชื่อให้โอนเงินก่อนเขาโดนทั่วประเทศแล้วนะครับนะคุณไม่ต้องไปสนใจเลยให้ปลดล็อกเงินโอนอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ เงินเราทั้งนั้นจะไปกู้เขาเราโอนไปเพื่อ ไม่ต้องโอนโหยพวกนี้มันโหกลลวงเดิมๆอ่ะมุกเก่าๆอย่าให้โดนกันทั่วประเทศอีกเลยครับเพราะว่ายุทธทำคลิปมาแบบเนี้ยโคตรเยอะบอกเลยโคตรเยอะ และยังโดนกันอีก สินเชื่อ เค เค Easy เงินกู้ ยืมอย่างมีความสุข มิจฉาชีพนะครับเป็นแอปเถื่อนนะครับนะฮะน้องเขามาเจอผมช้าไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ช้าเลยนะครับถึงน้องจะกู้ไปแล้วหลงกู้ไปแล้วหรือจ่ายงวดแรกไปแล้วหรืออยู่ในวังวนเนี้ยประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ แต่เราก็ยังได้เจอกันนะครับ เรายังพอแก้ไขได้คือการหยุดจ่าย บิดไปเลยครับ นะ บิดไปเลยไม่ต้องกลัว ไม่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีใดๆ เราไม่ติดแบ็คลิสต์ สิ่งที่เราจะเจอก็คือการโทรทวงข่มขู่ และการประจาน ไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าจิตตก นะฮะอย่าจิตตกครับ มันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกแต่ถ้าเรายังจ่ายอยู่เนี่ย มันจะอยู่กับเราเนี่ยตลอดชีวิตเลยนะครับ จริงๆไม่ถึงกับตลอดชีวิตหรอก เผลอๆชีวิตเราสั้นด้วยนะครับบางครั้งเราตัน เราเครียด บางคนเนี่ยคิดสั้นเลยนะ ที่ไม่เป็นข่าวก็เยอะ ที่มีข่าวก็เยอะ นะบิดเถอะ พวกนี้เป็นแอปเถื่อน ไม่มีการลงพื้นที่ใดๆทั้งสิ้น ไม่มี สินเชื่อ เค เค นะครับช่วงหลังเนี่ย ปล่อยเครดิตให้เป็นงวดๆนะให้จ่ายทีสี่งวดหกงวดก็มี แต่พอนับหรือคำนวณดูแล้ว มันก็ยังคงเป็นดอกเบี้ยที่สูงอยู่ นอกระบบเหมือนเดิม เป็นแอปเถื่อนเหมือนเดิม ไม่ได้อยู่ภายใต้การรองรับของธนาคารแห่งประเทศไทย ยังเป็นสินเชื่อนอกระบบอยู่นะครับในโลกโซเชียล คุณไม่ต้องกลัวครับ ไอ้ทั้งสามตัวเนี้ย เค เค Easy เงินกู้ยืมอย่างมีความสุขเนี่ย คนไทยเขาบิดกันทั่วประเทศแล้ว เขาไม่จ่ายกันแล้ว นะฮะยิ่งจ่ายอยู่ยิ่งแย่ครับ เผลอๆมีการโอนจ่ายไปแล้วเนี่ย มันไม่ตัดยอดก็มี มันจะโทรทวงหาคนรอบข้าง ก็อย่างที่ยุทธบอกนะครับ เราก็ต้องยอมรับตัวเองให้ได้ ว่าสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพ มันไม่ใช่คนดี มันจะแอบอ้างบอกว่าเราเนี่ยเอาชื่อคนอื่นเนี่ยไปค้ำประกันกันทั้งสิ้น เบอร์โทรที่อยู่ในเบอร์มือถือคุณเนี่ย มันบอกหมดแหละ แต่เราก็ต้องอธิบายอยู่ดี มันไม่มีใครหรอกครับนะเอาคนอื่นไปโอ้โหไปค้ำประกันกันได้อะ สิบยี่สิบคนในเบอร์มือถือเนี่ยนะ ไม่มีทางอะเอาชื่อเล่นกับเบอร์มือถือเนี่ยนะไปค้ำประกัน ไม่มีทางครับการค้ำประกันสินเชื่ออะไรต่างๆต้องมีลายเซ็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือรับรอง นะมีบัตรประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้อง นี่แหละเขาเรียกว่าการค้ำประกันที่ถูกต้อง แล้วนี่อะไรอ่ะเอาชื่อคนอื่นไปค้ำประกัน มันใช่นะมันใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่ ไอ้นี่ก็เป็นมุกเก่าๆของพวกมิจฉาชีพพวกแอปเถื่อนนะผมเนี่ยขอวิงวอนเลยนะคนรอบข้างนะครับพยายาม ถึงถึง แหมจะพูดยังไงดี ถึงคุณไม่เคยโดนไม่เคยเจอเรื่องนี้ก็จริงนะครับแต่อยากให้ซึมซับกับเรื่องราวพวกนี้หน่อยพยายามเปิดโลกให้กว้างหน่อยนะครับว่าแอปพวกนี้นะครับอย่างน้องเราโดนแบบเนี้ย มันจะโทรหาเราแบบเนี้ย บอกว่าน้องเนี่ยเอาเอาชื่อเราเนี่ยไปค้ำประกัน เราฟังเขาหน่อย ฟังเขาหน่อยนะครับ บางทีเนี่ย เราฟังเขา มีเหตุมีผลเนี่ย ค่อยๆคิดเหมือนเจ้านายอย่างเงี้ยเจ้านายกับลูกน้องเนี่ย บางคนนะครับเข้ามาดูในไลฟ์สดยุทธนะ เฮ้ยเจ้านายเหมือนจะรับฟังนะ แต่เหมือนจะไม่เข้าใจครับพี่ นะหาว่าผมเนี่ยเอาชื่อเขาไปค้ำประกันอยู่ดี คือบอกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่าโอ้โห เจ้านาย มันเป็นมิจฉาชีพมันหลอกลวง มันบอกว่าผมเนี่ยเอาเจ้านายเนี่ยเอามาค้ำประกันมันไม่มีอยู่จริงนะครับมันไม่จริงโอ้โห เนี่ยคนที่เป็นเจ้านายนะเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการ วุฒิภาวะสูงอยู่แล้ว พอลูกน้องมาบอกเรื่องพวกเนี้ยเฮ้ยฟังเขาหน่อยดิ โอ้ยข่าวมันก็ออกเต็มไปหมดโอ้โหในโลกโซเชียลก็มีทีวีก็ออกว่าพวกนี้เป็นแอปเงินกู้เถื่อนพอหลงเข้าไปกดกู้ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้อาศัยการทวงข่มขู่จากคนรอบข้างมากดดันเราอย่างงู้นอย่างนี้ ด่าตะพื้ตะพือพูดไทยก็ไม่ชัดก็มีต่างด้าวก็มีนะเป็นแอปเถื่อน ในกรุงเทพก็มี นะตะเข็บชายแดนก็มีโน่น เพื่อนบ้าน ฟังเขาหน่อยครับเราอ่ะเป็นเป็นเจ้านายเนาะเป็นผู้จัดการเนี่ยวุฒิภาวะก็สูงไม่งั้นไม่เป็นหัวหน้าเขาได้หรอก เออ เรื่องราวแค่นี้เองนะครับลูกน้องเราเนี่ย ไม่ได้ไปทุจริต ไม่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยไม่ได้ขาดลามาสายในที่ทำงานเลย ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดเลยโหเมื่อก่อนก็อยู่กันเป็นปีสองปีสามปีทำงานมาตั้งหลายปี กับเรื่องราวพวกนี้ ทำไมจะไปไล่ลูกน้องออกเหรอทำไมไม่ฟังลูกน้องอ่ะ โอ้ยความรู้ก็เยอะนะครับ อันนี้หมายถึงว่า พยายามเปรียบเทียบนะครับว่าเฮ้ยเราโหเราเป็นถึงผู้จัดการเป็นถึงหัวหน้าแล้วอะเฮ้ยฟังเขาหน่อยมีเหตุมีผลหน่อย มัน โหมันมันสะเทือนไปถึงกึ่นเลยนะ ความรู้เลยนะ นะครับ ไม่มีใครหรอกเอาชื่อไปค้ำประกันกันง่ายๆแล้วเอาเงินมาตั้งได้เยอะแยะขนาดนั้นไม่มีทางเขาต้องมีเซ็นเป็นหนังสือรับรองนะฮะสำเนาถูกต้องอะไรต่างๆมีบัตรประชาชน เออ เอาฟังไว้ฟังไว้นะครับใครที่เป็นเจ้านายนะ ลูกน้องไม่ได้เอาชื่อเราไปค้ำประกันบ้าเปล่า